สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งเรื่องที่คุณรตีจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยว คือสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ว่าเขาเดินทางเข้ามายังไงด้วยวีซ่าอะไร แล้วเขาอยู่ยังไง อยู่ได้นานเท่าไหร่ แล้วถ้าอยากอยู่ยาวต่อไปจะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวคุณรตีเล่าให้ฟังค่ะ หลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเขามากันยังไงมาด้วยวีซ่าอะไร เขาต้องขอวีซ่าไหมนะคะ โดยถ้าเปรียบเทียบกับตัวเรา ถ้าเราเดินทางไปท่องเที่ยวหลายๆประเทศนะคะ ซึ่งคนไทยที่ถือพาสปอร์ตไทยจะต้องขอวีซ่าก่อนเดินทางนะคะ แต่ทีนี้สำหรับชาวต่างชาตินะคะ จะมีกลุ่มประเทศหนึ่งที่จัดอยู่ในกลุ่มที่ว่าได้รับฟรีวีซ่าจากประเทศไทยนะคะ ฟรีวีซ่าในที่นี้ก็หมายถึงว่าเวลาเขาจะเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าล่วงหน้า ไม่ต้องขอวีซ่าที่ประเทศต้นทางก่อนเดินทางนะคะ คือเขาสามารถซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็เดินทางได้เลย พอมาถึงสนามบินที่ประเทศไทย เขาก็แค่ไปสแตมป์หรือลงตราเพื่อได้รับวีซ่านั้นเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้เลย แล้วก็วีซ่าประเภทนี้เขาจะสามารถพำนักอยู่ในประเทศไทยได้นานถึง 30 วันนะคะ เขาสามารถเข้ามาแล้วก็ไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆทั่วประเทศไทยได้นะคะ คือภายใน 30 วันเนี่ยเขาไม่ต้องต่อวีซ่าไม่ต้องทำอะไรอีกเลย สามารถท่องเที่ยวในที่ต่างๆได้ อันนั้นเป็นขบวนการต่อไป และมีอีกคำถามหนึ่งที่บางท่านอาจจะสงสัยนะคะว่า ถ้าเขาได้รับวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย30 วัน สมมุติว่าเขามีเหตุที่จะต้องอยู่เกิน 30 วัน หรือเขาเปลี่ยนใจบอกว่าอุ้ยฉันติดอกติดใจประเทศไทยแล้ว อยากอยู่ประเทศไทยต่อไปอีกสักระยะหนึ่งอยากเที่ยวต่อ ตอนนี้เที่ยวยังไม่ทั่วเลย หรือติดอกติดใจอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งอยากจะอยู่ต่อ เขาจะต้องทำยังไง เขาสามารถอยู่ต่อได้ไหม เดี๋ยวคุณรตีมีคำตอบค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย แล้วได้วีซ่า 30 วัน หลังจากที่เขาอยู่ครบ 30 วันแล้วนะคะ เขาอยากอยู่ต่อ เขาสามารถอยู่ต่อได้ไหม คำตอบก็คือได้ค่ะ คือเขาจะต้องไปขอต่อวีซ่านะคะ การต่อวีซ่าเนี่ยมีหลายแบบหลายวิธีการที่สามารถจะทำได้นะคะ เช่น 1. ไปยื่นขอต่อวีซ่าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ที่อยู่ใกล้กับที่พำนักของเขา เช่น ถ้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติท่านนั้นอาศัยอยู่ในเขตจังหวัดชลบุรี หรือ อาศัยอยู่ที่พัทยาอะไรประมาณนี้ ก็สามารถไปยื่นขอต่อวีซ่าได้ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่พัทยานะคะ หรืออยู่จังหวัดขอนแก่น ท่านก็สามารถไปยื่นขอต่อวีซ่าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองขอนแก่นได้นะคะ ตรงนี้นะคะพอไปยื่นขอต่อวีซ่า ก็จ่ายค่าธรรมเนียมหรือค่าวีซ่าประมาณ 1,900 บาทนะคะ หลังจากนั้นท่านก็จะได้สแตมป์วีซ่าต่ออีก 30 วันนะคะ อันนี้คือวิธีการที่ 1 วิธีการที่2นะคะว่าถ้าได้วีซ่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศไทย 30 วัน เมื่ออยู่ครบแล้วถ้าอยากอยู่ต่อนะคะทำยังไงไม่อยากไปต่อที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง อยากไปต่อที่ชายแดนหรืออยากออกไปประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทยอย่างเงี้ยทำได้ไหมทำได้ค่ะ เช่นอยากจะไปชายแดนกับประเทศลาวหรือชายแดนประเทศกัมพูชา ชายแดนมาเลเซียอะไรเงี้ยทำได้นะคะทำได้ทุกวิธีจะไปชายแดนทางไหนก็ได้ การที่ออกไปชายแดนนะคะวันนี้คุณรตียกตัวอย่าง สมมุติว่าจะไปชายแดนประเทศกัมพูชานะคะ มีหลายด่านค่ะให้เราออกไปนะคะ เราก็ไปที่จุดผ่านแดนหรือชายแดนประเทศนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ไปสแตมป์ออกเมืองตรงนั้นเลย แต่นะคะแต่คุณรตีบอกให้เป็นความรู้นะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะไปผ่านแดนหรือไปสแตมป์วีซ่าที่จุดผ่านแดนที่ไปประเทศกัมพูชานะคะ บางทีเนี่ยถ้าท่านไปด้วยตัวเอง ท่านจะต้องค้างแรมหรือค้างคืนอยู่ประเทศกัมพูชาอย่างน้อย 1 คืน หรือ 2 คืน 3 คืน แล้วแต่นะคะ คือบางทีเนี่ยเขาจะไม่ให้เราไปแล้วก็วนกลับมาทันทีในวันนั้นในเดี๋ยวนั้นนะคะ คือหลุดจากประเทศไทยไปแล้วคืออย่างนี้ค่ะ พอเราไปถึงด่านใช่ไหมคะ เราจะต้องสแตมป์ออกประเทศไทยไปก่อน ตอนนี้หมดหน้าที่ประเทศไทยแล้วนะคะ พอเดินทางเข้าไปที่ชายแดนประเทศกัมพูชาละ เข้าไปในเขตประเทศกัมพูชาแล้วนะคะ เราจะต้องไปสแตมป์เข้าเมือง ไปสแตมป์เข้าประเทศกัมพูชา แล้วทีนี้ถ้าเราอยากกลับมาเดี๋ยวนั้นเลย อันนั้นเป็นสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของฝ่ายกัมพูชาแล้วนะคะ เขาจะยอมให้เราออกมาภายในวันนั้นหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์เป็นหน้าที่ของเขา เพราะฉะนั้นเท่าที่สอบถามดูนี่นะคะ ถ้าใครจะไปสแตมป์วีซ่าหรือต่อวีซ่าที่ ชายแดนไทยกัมพูชานี่นะคะ จะต้องตรวจสอบให้ดีๆว่าถ้าท่านไปทำด้วยตัวเองเดินทางไปด้วยตัวเองเนี่ยท่านมีความจำเป็นต้องค้างคืนไหม แต่เท่าที่คุณรตีทราบมาและก็ศึกษามาแล้วก็เห็นกับตาจากประสบการณ์ตรงนี้นะคะ คือท่านจะต้องค้างแรมอย่างน้อย1คืนที่ประเทศกัมพูชา ไม่สามารถไปสแตมป์เข้ากัมพูชาแล้วก็สแตมป์ออกจากกัมพูชาแล้วก็เข้ามาในประเทศไทยได้ภายในวันนั้นไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ คือกัมพูชาก็ไม่ทำให้ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะทีนี้จากประสบการณ์ตรงของคุณรตีทำยังไงถ้าเขาไม่สแตมป์ให้กลับออกมาในวันนั้นเลยทำยังไงนะคะ อันนี้พอคุณรตีไปถึง ชายแดน กัมพูชานะคะ วันนั้นไปที่ด่านบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อน พอไปถึงนะคะก็ พาผู้ชายไป <laughs> นะคะ ก็คือไปสแตมป์ออกประเทศไทยก่อน ในตรงนี้แหละค่ะ คุณรตีก็เลยถามเจ้าหน้าที่แต่เจ้าหน้าที่เขาก็มีประสบการณ์นะคะ เจ้าหน้าที่ที่เป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอยู่ตรงนั้น เขามีประสบการณ์ เขาก็ถามเราว่า ตรงเนี้ยชาวต่างชาติคนเนี้ยเขาจะมาสแตมป์วีซ่าใช่ไหม คุณรตีก็ตอบว่าใช่ค่ะ เขาก็เลยแนะนำว่าถ้าข้ามไปฝั่งประเทศกัมพูชาเนี่ยจะต้องค้างคืนอย่างน้อย1คืน คุณจะกลับออกมาในวันนี้เลยไม่ได้ อันนี้คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเป็นคนแนะนำ ทีนี้ คุณรตีก็เลยถามว่าแล้วต้องทำยังไงถ้าเราไม่อยากค้างคืนมีวิธีการไหม เขาก็บอกว่ามี เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ ที่เป็น ตัวแทนหรือเป็นคนที่ทำงานให้กับฝั่งทางโน้นมารับเราไป แล้วพาเราไปสแตมป์วีซ่าที่ฝั่งประเทศกัมพูชานะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเนี่ยก็น่ารักค่ะ เขาก็จัดการโทรตาม เจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานหรือว่าคนทำงานของฝั่งโน้นมาเจอเราที่ตรงช่องที่เราจะเดินออกจากประเทศไทยนี่นะคะ พอมาเจอเสร็จแล้วก็เจรจากัน เขาบอกว่าถ้าเขาพาไปหรือเขาทำให้จะเสร็จภายใน 30 นาที แต่เราต้องจ่ายเงินค่า เขาเรียกว่าค่าวีซ่า ปกติค่าวีซ่ากัมพูชาเนี่ยคือ 1,800 บาท อันนี้เป็นค่าธรรมเนียมวีซ่าของประเทศกัมพูชานะคะ ก็คือเราจ่ายเข้าไป 2,000 ก็เขาเอาค่าดำเนินการแค่ 200 บาทเท่านั้นเอง เราก็เลยโอเค ให้เขาพาทำเพราะว่าเราไม่อยากค้างคืน ถ้าเราไปทำเองไม่รู้เราจะได้อยู่กี่คืนประมาณนี้นะคะ ก็เลยให้น้องที่เป็นคนกัมพูชาเนี่ยพาไปทำ พอเริ่มต้นการทำก็คือ 1. เราต้องสแตมป์ออกประเทศไทยก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เดินไปฝั่งชายแดนกัมพูชากับน้องชาวกัมพูชาคนนี้นะคะ พอไปถึงเขาก็จัดการดำเนินการอะไรให้ทุกอย่าง สแตมป์ให้อะไรให้จัดการให้ทุกอย่างนะคะ พอกลับมาถึงฝั่งไทยเราต้องมีการกรอกแบบฟอร์มนะคะ เพราะว่าถ้าเราเดินทางข้ามมา ชายแดนประเทศไทยทางบกนี้นะคะ เราต้องยังกรอกแบบฟอร์มเข้าประเทศไทยอยู่ หลังจากนั้นเขาก็กรอกให้ทำให้ทุกอย่าง แล้วก็สแตมป์เข้าประเทศไทย ก็ได้เป็นวีซ่านักท่องเที่ยวอีก 30 วันนะคะ อันนี้คือขบวนการทั้งหมดก็จบลงภายในประมาณ 30 นาที นะคะ สรุปว่าการที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย แล้วได้ฟรีวีซ่า 30 วัน ถ้าเขาอยากอยู่ต่อก็คือมี 2 วิธีที่จะต่อวีซ่าท่องเที่ยวได้อีกนะคะ ก็คือ 1. ไปต่อที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่อยู่ภายในพื้นที่ใกล้เคียงที่เขาพำนักในประเทศไทยนะคะ หรือ 2. ไปต่อวีซ่าหรือไปสแตมป์วีซ่าที่จุดผ่านแดน กับประเทศเพื่อนบ้าน เช่น กัมพูชา พม่า ลาว มาเลเซียอะไรเหล่านี้นะคะ ก็สามารถไปทำได้ วิธีการต่างๆ ก็คงจะคล้ายๆกันกับที่คุณรตีเล่าให้ฟัง ที่มีประสบการณ์ในการพาชาวต่างชาติ ไปสแตมป์วีซ่าหรือไปต่อวีซ่าที่ชายแดนประเทศกัมพูชานะคะ คุณรตีก็หวังว่าเรื่องวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวในประเทศไทย และก็การต่อวีซ่าเนี่ยนะคะ จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่าน โดยเฉพาะท่านที่มีเพื่อนหรือมีคนรู้จัก หรือมีสามีที่เป็นชาวต่างชาติ แล้วยังไม่รู้ว่าถ้าอยากอยู่ต่ออยากอยู่นานขึ้นเนี่ยจะต้องต่อวีซ่าอย่างไร จะต้องทำอย่างไรสำหรับวีซ่านักท่องเที่ยวนะคะ คุณรตีก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกแรงใจที่มอบให้แก่คุณรตีมาตลอดนะคะ คุณรตีก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวไปกิน หรือมีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจากใจจริงนะคะ ก็คุณรตีก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัย ร่ำรวยร่ำรวยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ